กำลังใจด้วยละกันนะคะ ไปดูกันต่อเลยดีกว่ากับพี่เต๋าเศรษฐพงษ์เพียงพอนั่นเองนะคะ ก็เป็นการถ่ายมิวสิกวิดีโอตัวล่าสุดเลยนะคะ หลังจากที่คู่จิ้นของเขาคชาก็มีเพลงไปค่ะ งานนี้พี่เต๋าไม่น้อยหน้างานเยอะอยู่แล้วก็งานเยอะกันต่อไปค่ะ กับเพลงที่ชื่อว่าโลกที่ไม่น่าอยู่นั่นเองนะคะ ซึ่งก็ได้น้องมิวรักนาราหรือว่ามิวซึ่งรับบทนะคะเป็นนางเงือกในหัวใจมีครีบทั้งสองภาคเนี่ยแหละค่ะ มาเป็นนางเอกค่ะในเรื่องนะคะโลกที่โลกที่ไม่น่าอยู่เนี่ยค่ะ เป็นเรื่องราวของทั้งคู่เนี่ยเป็นแฟนกันค่ะ แต่ปรากฏว่าเนี่ยก็ต้องเลิกลากันไปด้วยความไม่เข้าใจค่ะ ดังนั้นมันก็จะเป็นภาพ flashback นะคะ ย้อนกลับไปย้อนกลับมานะคะว่าโลกที่อยู่ตอนนี้มันไม่น่าอยู่เพราะไม่มีเธอแล้วค่ะ และที่สำคัญค่ะมีช็อตเด็ดด้วยนะคะ ที่น้องมิวจุ๊บปากพี่เต๋าค่ะ งานนี้นะคะ เจ้าตัวจะรู้สึกยังไงค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วพี่เต๋าเนี่ยก็ปลื้มนะคะ น้องมิวมานานแล้วด้วยนะคะ แหมอยากจะบอกว่านางเอก เอ็ม วี ของพี่เต๋าแต่ละเพลงเนี่ยค่ะสอดฮอตฮอตทั้งนั้นเลยนะคะ เห็นแล้วก็แอบห่วงแทนพี่คชาจังเลย ไม่รู้จะเป็นยังไงค่ะ เอาเป็นว่าเราไปดูทั้งสัมภาษณ์เดี่ยวนะคะ สัมภาษณ์คู่ค่ะ แล้วก็มีภาพบรรยากาศแบบจุใจเลย มาเอาใจแฟนคลับให้ได้ดูกัน โลกที่ไม่น่าอยู่ หก ตุลาคมนี้นะคะ เตรียมติดตามชมได้ แต่ว่านี้ไปดูเบื้องหลังก่อนแล้วกันค่ะ สวัสดีพี่คชาด้วยค่ะ
ไม่ใช่หน้าเหมือนกันตรงไหนเนี่ย
อ้าว ไม่ได้ชื่อชื่อเล่นเต๋าชื่อจริงคชา
ไม่ใช่แล้วแก้ข่าวเลยแก้ข่าวด่วนเลยพี่แจ็คนะฮะ
ค่ะวันนี้พี่คชาส่งมาให้มาตามดูไง
จริงเหรอโอ
อืม้
ครับผม
ค่ะ อ่ะว่าเพลงนี้มันจะฟินขนาดไหนคะ
ก็ รับรองว่าทั้งฟินแล้วก็ทั้งเศร้าด้วยครับสำหรับเพลงโลกที่ไม่น่าอยู่เพลงนี้
ค่ะ ทำไมคะมันไม่น่าอยู่ตรงไหนเล่าให้ฟังหน่อย
โลกที่ไม่น่าอยู่เพราะว่าขาดคนรักไปไงครับขาดคนที่เรารักมากๆไปแล้วเราก็เลย
อืม
ไม่อยากจะอยู่แล้วโลกใบนี้อะไรเงี้ยก็ยังร้องเพลงคิดถึงเขาอยู่อะไรเงี้ยแบบเดินไปตรงนี้ก็ยังเห็นภาพเขาที่อยู่ตรงนี้อยู่แต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่มีแล้วอะไรเงี้ยฮะ
อ่า อืม ค่ะ ค่ะเป็นแนวสุภาพบุรุษมาเลย
สุภาพบุรุษไหมก็แบบ
ค่ะ
คงเป็นคนเลิกกันแล้วก็แบบคิดถึงกันมากกว่าอะไรเงี้ยครับผม
อืมค่ะเพลงพี่เต๋านี่ดูเสียสละดูเป็นคนดีตลอดเลยนะ
เนอะ
ค่ะ
<laughs>
<laughs> ทำไมมันต่างจากตัวจริงอะคะหรือว่าไง
ไม่ไม่ก็คล้ายๆอะฮะคล้ายๆครับ
ค่ะ อ่ะตอนร้องเพลงนี้ถ่ายทอดออกมาไงบ้างคะ
ก็เพลงนี้ก็ถ่ายทอดตามอารมณ์เพลงนะครับผมก็มีส่วนร่วมด้วยในในส่วนของเรื่องเนื้อเพลง
อืม ค่ะ
ก็มีส่วนไปแจมแจมเขียนเนื้อเพลงกับพี่ว่านชัย AF ห้า เหมือนกัน
ค่ะ
ครับผมก็ก็มีโอกาสได้ร่วมร่วมแต่งด้วยนิดหน่อย
อืม
ครับผมก็เลย
ค่ะ
เข้าใจในเนื้อหาด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะกลายเป็นเหมือนเจ้าพ่อเพลงแนวนี้ไปเบา
ก็ก็อยากให้แฟนๆได้ฟังกันเป็นเพลงความรักที่อีกรูปแบบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อกหักไปอะไรเงี้ยครับ
ๆค่ะ อ่า ค่ะจะได้เห็นพี่เต๋าในลุคผู้ชายโรแมนติกบ้างเนาะ
ใช่
อืม
ครับผมก็ฝากด้วยละกัน
ค่ะ
นะฮะเพลงนี้ถ่าย เอ็ม วี วันนี้เรียบร้อยแล้วกับน้องมิวนะครับผม
อ่า ค่ะ อะไรนะคะ เอ วี
เอ็ม วี
อ๋อเห็นมา
หูหูเพี้ยนมาเนี่ยหูเพี้ยนมาเนี่ย
เห็นมาแบบอพาร์ตเมนต์แบบน่ากลัวมาก
สวย location สวยมากนะต้องไปดูต้องไปดูในภาพใน
ใช่
เอ็ม วี วันที่หกตุลาคม
ค่ะ อ่า
รับรองว่าสวยจริงๆคอนเสิร์ต
จะเอาไปโชว์ในคอนเสิร์ตด้วยไหม
คอนเสิร์ตก็แน่นอนต้องมีโชว์แน่นอนสำหรับเพลงนี้ครับผม
มี battle กับซิงเกิลใหม่ของคชาเนาะ
ใช่อาจจะมีก็ได้ครับผมก็อย่าลืมนะครับซื้อบัตรได้แล้ว
อ่า อืม อ่า
นะฮะไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผมคลิกเข้าไปเลยหรือว่าโทรเข้าไปเลยก็ได้ครับ
ค่ะ อืมอืม ค่ะสองพฤศจิเจอกันแน่นอน
ใช่แล้วสองพฤศจิกายนนะครับบ่ายสองล็อกคิวเลยนะฮะ
ค่ะ อ่า
ล็อกคิวเลยนะครับที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
ค่ะ ของคุณก็จองเหมือนกันหกโมงเย็นไง
นั่นไงมันคนละรอบไม่มี
เอาเหรอเอ้ย
มีรอบเดียวนะครับมีรอบเดียวเท่านั้นนะครับบ่ายสองโมงครับผม
ค่ะ อืมค่ะส่วนช่วงซ้อมหนักๆนี้คงจะได้ไปเก็บภาพมาฝากแฟนๆเนาะอืม
ยินดีเลยครับพี่แจ็ค
ค่ะ
เชิญด้วยนะครับเดี๋ยวมาให้เก็บภาพด้วยแต่ว่าเก็บภาพเนี่ยผมจะแยกซ้อมกับประชานะ
ค่ะ ทำไมคะ
เพราะเดี๋ยวฝ่ายหนึ่งจะรู้ว่าผมมีไม้เด็ดอะไรไง
อ๋อเหรอคะ
ว่าต่อต้องต่อสู้กันนะแต่เขารู้ก่อนก่อนจะทำไงอ่ะ
อ๋อ เป็นเป็นคอนเซปต์ตบแล้วก็เดี๋ยวจูบบนเวที
อืม
โชว์อะ
<laughs> ไม่ใช่
อ๋อเหรอ
ร้องเพลงร้องเพลงเต้นอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อเหรอ เห็นพ่อแง่แม่งอนมาหลายรอบแล้วค่ะ
ไม่นะไม่นะ
เหรอ
ไม่ไม่มีมี
เห็นตีตูดกันด้วยวันโชว์
ไม่ได้ตีเขาเรียกว่าเป็นท่ากระเด้งกระเด้งอย่างนี
อ่า
้
นะคะ
ท่าท่า basic
ถ้าอยากดูเวอร์ชั่นเต็มต้องติดตาม
ครับผม โอ้ถ้าอยากดูเด้งชัดๆนี่ต้องไปดูในคอนเสิร์ตครับผมรับรองว่า
ค่ะ
หน้าหงายแน่ๆ
ขายขายของมากเรื่องเด้ง
อะไรนะครับเป็นธรรมชาติของพวกเราสองคนอยู่แล้วฮะครับผม
ค่ะ ค่ะรวมไปถึงช่วงนี้จะเจอพี่เต๋าเยอะนิดนึงเพราะมีหนังสองเรื่องมีอะไรบ้างคะ
มีหนังสองเรื่องแล้วก็เนี่ยครับ เอ็ม วี เพลงครับผมแล้วก็โปรโมทหนังเนี่ยเดินสายโปรโมทด้วยทั้งเดือนนี้ของเดือนนี้ก็ฟินสุโค่ยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เดือนหน้าปลายเดือนก็เป็น
เขาก็
เอ่อ The Couple รักลวงหลอน
อ่า
ครับผม
ก็ฝากติดตามทุกอย่างเลย
ครับผม
จริงเหรอแก๊งฟิน ติ่งติ่ง โอ้โหโลกที่ไม่มีเธอ
โลกที่ไม่น่าอยู่ครับผม นี่มุกใช่ไหม
อะไรนะ
โลกที่ไม่น่าอยู่
โกหกนี่ไงนี่ไงเออเมื่อสักครู่
เหรอ
อ่า
แอบเห็นมีซีน จูยูจูบูจูบูบด้วย
เออจุบตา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 เฉยๆจุบตาพอ
อ่า ค่ะเป็นไงบ้างคะได้ไปร่วมงานกับพระเอกนักร้องสุดหล่อ
โอ้โห
โอ้ดีใจมากค่ะ
ค่ะอืม
หล่อสมชื่อ
อืมจ่ายไปหลังหลังหลังไมค์แล้ว
ค่ะ
<laughs> จ่ายหลังไว้
ได้อยู่ด้วยกันทั้งวันเป็นไงบ้างคะพี่เต๋า
ก็พี่เต๋า friendly ค่ะน่ารักร่วมงานง่ายค่ะ
ค่ะอืม ค่ะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าโลกที่
ไม่น่าอยู่
ไม่ไม่น่าอยู่นี่มันเป็นไงบ้าง
เพราะว่ามีมิวอยู่นะ <laughs> อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ตามเรื่องนี้เราต้อง
จริงๆแล้วเป็นแฟนของพี่เต๋าเนอะแต่ว่าต้องเลิกกันไปอะไรเงี้ยแล้วพี่เต๋าก็ยังคงคิดถึงค่ะต่างคนก็ต่างคิดถึงกันและกันเลย
อ่า ค่ะอืม ค่ะก็เลยมาตามหาที่นี่เลย
มันเป็นภาพครับภาพในความคิด
คือมันเป็นแบบ
ค่ะ
อืมเหมือนคิดถึงแล้วก็เหมือนแบบวันก่อนเรายังมีเขานั่งอยู่ข้างๆอยู่เลยแต่วันนี้ไม่มีแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ค่ะสาเหตุที่ไม่มีเพราะว่าอะไรคะ
ค่ะ เพราะว่า
เข้ากันไม่ได้เนาะ
เพราะว่าเป็นเงือก
เป็นเงือก
ตายละ
ตัวจริงเป็นเงือกไงเลยเข้ากันไม่ได้
เราจะเป็นเงือกเลยเข้ากันไม่ได้
ไม่ใช่
ค่ะ
ทะเลาะกันเนี่ยครับแล้วก็ความเห็นไม่ตรงกันก็เลยต้องเลิกกัน
อืม ค่ะ ขออนุญาตชงค่ะเห็นบอกว่าพี่เต๋านี่ก็ปลื้มน้องมิวอยู่
ผมปลื้มแต่เงือกภาคแรกแล้วฮะ
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับผมเฝ้าบอกพี่ออสผู้กำกับบอกทีมงานทุกคนเลยตอนที่ผมถ่ายคู่ปรับสลับร่างว่าผมเป็นแฟนคลับน้องเขาอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่
ก็วันนี้ก็เลย request มาเบา
อ่าช่วยกันเรียกกับทีมงานครับผม
ๆอ่า เหรอทีมงานบอกว่าพี่เต๋าแหละเลือกคนเดียวเลย
เหรอครับไม่พี่เขาเลือกมาให้แต่พี่เขาเขารู้ไหมรู้ พี่เขารู้
แต่น้องก็น่ารักอยู่
น่ารักอยู่แล้วน่ารักครับผมเป็น เอฟ ซี
พี่เขินไหมคะได้จุ๊บแจ๊บแจ๊บจุ๊บ
ก็เขินเนาะมองตากันแล้วก็แบบอะไร
จักรจี
เออจักรจีค่ะ
ฮะ
ค่ะปกติตรงที่ขาวมากใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อข่าวมากเลยหนูเป็นผู้หญิงหนูยังอายเลยอ่ะ
เออวันนี้เหนื่อยนะคะพูดน้อยจัง
อะไรนะครับวันนี้ครับไม่เหนื่อยครับวันนี้
ตื่นเต้นได้อยู่กับน้องตาสว่างเลย
ตื่นเต้นมากเลยเดี๋ยวมีป้ายไฟออกมาด้วย
เออ ไปไป
เพลงจะปล่อยวันไหน เอ็ม วี ได้ดูตอนไหนบ้างคะ
ต้องถามคนนี้ครับคนนี้
เอาเหรอคน
เป็นเป็น
อ้าว
นี้เหรอ
ทีมโปรโมทของผม
เอออ่ะ
ครับ
ค่ะก็จะได้ดูกันสำหรับเพลงเอ่อโลกที่ไม่มีโลกที่ไม่น่าอยู่โลกที่
สำหรับเพลง ตามนะ
โลกติด
เออไม่มีเธอมันก็ไม่น่าอยู่อ่ะดิเอออ่ะ
เออโลกที่ไม่มีเธอมันก็ไม่น่าอยู่ไงถูกป่ะ
ถูกต้องครับ
เออ
โลกที่ไม่น่าอยู่ค่ะก็จะได้ฟังเพลงนะคะแล้วก็ เอ็ม วี ด้วยในวันที่หกตุลานี้ค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะซิงเกิลใหม่ของพี่เต๋าค่ะ
อืมค่ะแล้วดาวลงดาวน์โหลด
ครับผมก็เหมือนเดิมครับใครใช้ True Move ก็กด สอง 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 สี่ตัวโทรออกบอกชื่อเพลงได้เลยครับหรือว่าเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ส่วนใน i iTunes นั้นรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวบอกวันอีกทีหนึ่งครับ
จะได้เล่นละครกันหรือเปล่าต้องรอลุ้นเนาะ
อ่าอันนี้ก็ต้องอยู่ที่
อืม
<laughs> ผู้จัดละครแล้วล่ะค่ะ
ภาคใหม่ไงนางเงือกก็ต้องเอาพระเอก
อ๋อเนาะทิ้งเฉดหัวพี่ป๊อปทิ้งไป
เขามีพี่ป๊อปถากูลอยู่
ฆ่าตายก่อนก็ได้
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> ได้
เอาเหรอเออต้องรอติดตามเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาทางก็ได้พี่
นี่ ภาพเบื้องหลังภาพเบื้องหลัง
อ่ามองกันมองตากัน ยิ้มสิลูกยิ้ม ครับ เอาใหม่เอาใหม่
อุ้ยตายดูไปแล้วก็แอบเขินแทนนะคะ โลกที่ไม่น่าอยู่ค่ะ ก็โปรดติดตามด้วยละกันนะคะ วันที่ หก ตุลาคมนี้ค่ะ ทั้งเพลงแล้วก็มิวสิกวิดีโอด้วยนะคะ รวมไปถึงคอนเสิร์ตของพี่เต๋านะคะ ก็วันที่ สอง พฤศจิกายนตรงกับวัน ดี ทู บี เลยนะคะ แต่ว่าของพี่เต๋าคชาเนี่ยเขาจัดตอนกลางวันนะคะ ตอนบ่ายโมง ส่วน ดี ทู บี เนี่ยจัดตอนเย็นนะคะ แล้วก็ต่างที่ต่าง เห็นบอกว่าวันที่ สิบแปด นะคะ สิบแปด กันยายนนี้ก็จะมีแถลงข่าว ดี ทู บี แล้วค่ะ ยังไงก็สาวกอย่าลืมไปเชียร์พี่แดนพี่บีมนะคะ ส่วนพี่บิ๊กมาไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชม ถ้ามาก็คงจะวงแตกแล้วนะคุณผู้ชม เอาเป็นว่าเราพักกันสักครู่เลยดีกว่าค่ะ ช่วงหน้าเราไปดูน้องปอยกันดีกว่านะคะ เพราะว่าเมื่อวาน